เจอแล้ว เจอส่วนที่ ถ้ากู ไม่ดู กูก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงนั้น
ไหน
นี่เดี๋ยวพาไป
She'll take your body, and then she'll take your mind.
หล่อนเอาร่างของเธอไปแล้วหล่อนก็ไปเอา หล่อนเอาร่างของเธอแล้วก็เอาจิตใจของเธอไป The Wayne The Wayne The Wayne โอ้ The Wayne
The years just pile on, don't they?
หลายปีมันกองพเนินเลยใช่ไหมล่ะ ได้เวลาสนุกแล้วอีดอกทอง ติ๊กตอก ติ๊กตอก
Keeps on ticking.
เวลามันค่อยๆผ่านไปนะ
I've wasted enough time in this house.
เสียเวลามากไหมที่อยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
And live.
ได้เวลาออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตของแกซะ
What all are you up to?
แล้วนายเป็นอะไรล่ะ
Stop by later.
โดนอะไรหยุดอยู่เหรอ
And I could use the company.
แฟรงค์อาจจะยุ่งนะ แต่ฉันแปลไม่ทัน เดี๋ยวอย่างแรกเราต้องไปเอา ชะแลง กูอยากจะรู้จริงๆ มีใครสักกี่คนเชียร์ที่เขาจะคิดออกอันนี้ได้ โดยที่เขาไม่ได้ดูสปอย กูอยากจะรู้จริงๆ
โอ้โห
ดูดิ ใครมันจะไปรู้ว่าอีเหี้ยว่ากูต้องมีชะแลงในมือ ถ้ากูไม่ถือชะแลงในมือกูก็ไม่เห็นหรอก มันเกินไปอ่ะ
The hell
เกินไปมากอ่ะ แล้วดูความเนียนพื้นดิ แม่งไม่เห็นความแตกต่างเลยอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะ เมื่อกี้งัดซะยาวเลย
อ้าวลง ขอแฉลงกำไว้ในมือเนี่ยแหละ ไปไหนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย บ้านกูมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
นี่
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้ไม่
นี่อยู่ในบ้านจริงเหรอ
บ้าน เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้ my god
อะไรนะการไฟฟ้ามาบ้านคุณใช้ไฟฟ้าสูงอยู่เลยนะครับ
กว้างมากแม่ โอเค ไปไม่ได้ โอเค ดีแล้วกันทางกูไม่งั้นกูจะไปเรื่อยเลย โอ้ my gosh สำรวจไปเรื่อยแล้วตอนนี้ คืออะไรอ่ะ บ้านกูหลอน interact ได้ แต่เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรมาบัง กูควรไปทางนี้ใช่ไหม หรือที่พวกบ้านกูเป็นพวกหลอนไปหมดเพราะมึง โดนเอาแก๊สลมเหรอ แก๊สจากโรงงานนี่มันลมบ้านกูเหรอ จนสมองกูหลอนไปหมดเนี้ยเหรอ
<chuckles>
อะไรวะเนี่ย มึงเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้ไงเดินช้าจังเลย กดไม่ได้ กดปุ่ม ยกขึ้น กระโดดข้ามมึงพากลัวไปไม่ได้ด้วยไงว่าต้องมาเดินอ้อมขี้เกียจ
อย่างน้อยก็ยังดูสว่างดีเนาะ
ดูเป็นที่ที่ผีมาก็ไม่น่าจะกลัว หรือเปล่า
แต่มันไม่มืดปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเหมือนเมื่อกี้นะ
มาแบบไหนถึงจะไม่น่ากลัวดี มาเป็นผี มาเป็นแบบอยู่ๆเสียงเครื่องจักรก็ เงียบ ทางขึ้นที่ไปไม่ได้ ไปไหนเนี่ย ตัวเราไปไหนเนี่ย กูรัน กูมีโรงงานเหรอ นี่คือโรงงานของกูเหรอ ไปต่อ โรงงานต่อ ทำไมทางเดินเหมือนเหมาะที่จะให้กูวิ่งเลยวะ
ขวาขึ้นได้
ทางเดินเหมือนมึงพร้อมให้กูวิ่งไงก็ไม่รู้ ไม่ให้กู save ด้วย
อาปีนไม่ได้
ขึ้นข้างบนได้
ไม่เที่ยวด้านบนหน่อยเหรอ
เออ ไปดูด้านบนดีกว่ามีอะไร ตีนมึงเป็นอะไรเนี่ย เดินอืดจังเลย
<chuckles>
อ๋อ มีสองห้องด้านบน โอ้ my gosh เปิดไม่ได้
โอ้โฮ
โอเค โอเค โอเค
เฮ้ย
ล็อก เราต้องเอาอะไรมาไขงั้นสินะ เปิดไม่ได้ โอ้ my gosh กว้างจังเลย
ปีนอีกแล้วเหรอ
ปีนไปทำไมอะ ไม่มีเหตุผลที่ทำไมต้องขึ้นไป เหตุผลของกูคือเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาไล่กู กูรู้
<laughs>
กูรู้ กูเห็น กูมียานทิพย์
นี่ไง
อ๋อ นี่ไง จะกุญแจอันไหนหรอวะ ลิวิส
ล็อกเกอร์นั่นนะมั้ง
เทเลอร์ มีล็อกเกอร์กับประตู แต่มันก็คงเป็นล็อกเกอร์ก่อนแหละเนาะ ดนตรีเล้าหรือวะ ดนตรีเล้าหรือวะ ดนตรีเล้าหรือเหมือนมีอะไร
อ้าว
แกเล้าหรือทำไมเนี่ยดนตรี คือพวกกุญแจ
ประตูต้องปิดแน่เลยอุ้ยมาแล้ว
มึงวิ่งช้ามาก
รัน
ดูมันวิ่งดิ
ขึ้นรูขึ้นรูขึ้นรู
ช้ามากแม่
เออ
ดู ไป ต่อแตะต่อแตะเออ
แหม การเดาของเรายังถูกต้อง
ถูกต้องแบบเป๊ะๆเลย
<laughs> แมปมันแคบไว้แล้วเลยเดาง่ายหน่อย
ตีโค้ง ตีโค้ง แล้วก็จะโผล่ตรงนู้น ดึง ปัง ดังขนาดนี้ผีแม่งไม่ตามมาอีกเนาะ กูเป็นผี
ผีบอกผีเฝ้าห้องนั้นเฉย
เออ ไม้กูตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆ โอ้สั่นสั่น ไหนดูซิมันต้องให้กุญแจกู อ๋อ คีย์การ์ด ลิวิส เทเลอร์ ตึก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 
ๆอ๋อนี่ไงเครื่องสไลด์คีย์
กดไม่โดน ไป ประตูแดง ตุปง พาง พาง พาง
ฉากอลังการเหลือเกินเนาะไอ้ตรงใต้ดินเนี่ย
มาก ที่นี่ที่ไหน ต้นไม้
ใช่ บ่อ อ่ะ
บ่อ ทำไมเอ่ย ชะเง้อ ต้องมีคนมาล็อกคอกูแล้วแหละ แอปเปิล หยิบแอปเปิลมากิน แอปเปิลเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวนี้กูไม่ใช่อดัมกับอีฟ ไม่เข้าใจ
พี่เห็นบ่อแล้วพี่กลัวจูออนมากกว่านะ
<laughs> เฮ้ยจูออนไม่ใช่ผีนะ The Ring The Ring พี่เจมส์
เออ
จูออนน่ากลัวกว่า The Ring อีกอะ
จำผิด
The Ring นี่เราดูเทปแล้วเราติดอาถรรพ์ จะตามฆ่าเราแต่ถ้าจูออนคือ เอาเท้าหรือเอาอะไรไปแตะในบ้านน่ะนางจะแบบ <laughs> แตะบ้านกูมึงตาย <laughs> ทำไมเนี่ยกูยืนทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
อะไรอะ อะไรเอ่ย
หน้ากากเหรอ
โอ้ โอ้ ศพ
ดีนะเป็นหน้าตัวนี้ไม่ค่อยตกใจอะไร
อืม
เจอกันบ่อยแล้วตัวเนี้ย
อุ้ยตูด เต็มเลยศพลอย ศพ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 
เฮ้ยน่ากลัวตอนหันมานี่แหละ
ตาเอ๋ ศพเต็มไปหมดเลย แต่เป็นดนตรีเศร้าโอ้โอ้นี่ไง
เออ
อ่า
เอาพากลับแล้วเหรอ แล้วหน้ากากฉันล่ะ
โอ้ เดเวนกูเจ็บเยอะเหลือเกินเกมนี้ <laughs> เดี๋ยวหล่นหน้าต่างเดี๋ยวหล่นตึก เธอต้องให้หน้ากากฉันนะ อ่ะ นี่กูเอาหัวมุดท่อเหรอ กูเอาหัวมุดท่อ เอ๊ะหน้ากาก
อ๋อ นี่ไงแทงน้ำที่พี่คาใจ
กูหัวมุดท่อทำไมเนี่ย
หายคาใจละ
หายคาใจเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
สรุปว่าเมื่อกี้มีโรงงานจริงๆหรือกูหลอนเพราะว่ากูเอาหัวมุดไปในท่อไงนี่วะ
น่าจะ น่าจะหลอนนะ
น่าจะหลอนเนาะติดเหล้าด้วยอะไรด้วยแม่เจ้ามืด
นี่ไง
ยืนตำแหน่ง
แล้วก็ทุบตรงรูปสามอันนั้นอ่ะ
นี้เปล่าวะ
เนี่ยตรงรูปสามอันอ่ะ ซ้ายมือเนี่ย ถ้าดูในวิดีโอนะมันคือตรงเนี้ยเนี่ย
อะไรอ่ะ
แผ่นเพลง
แผ่นเพลง ที่ ก่อนอื่น เพื่อความ อุ่นใจ
เฮ้ยมีเสียงเนี่ย ว้าว
ว้าว
เออ
ปิดก็ไม่ได้มืดเกิน Super Grocery ห้างสรรพสินค้า
Good day, everyone.
สวัสดีทุกๆคน วันนี้
Today there's no special.
มันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะโทษที
Today there's only
วันนี้
one thing with a discount.
มีอย่างเดียวที่อยากจะลดราคาก็คือเบียร์
Beers. Yeah, beers are the only things with a special price today.
ใช่เบียร์ เบียร์เป็นอย่างเดียวที่เราลดราคานะ
Not the cheese,
ไม่ใช่ชีส
not the soup,
ไม่ใช่ซุป ไม่ใช่ มะเขือเทศ นะ
nothing.
ไม่มีอะไรเลย
Nothing but beer.
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเบียร์
It's a beautiful evening.
ทำไมเหมือนมันดูของข้างๆได้ด้วยเหรอ
เย็นนี้มันสวยงามนะ
The place to be right now.
ที่ต่างๆมัน ก็
We've got all your needs for food,
เรามีอาหารที่คุณต้องการ
especially drinks covered.
It's hot outside. A beer would be nice, wouldn't it?
เต็มไป หมดเลย แต่เบียร์มันจะดี กว่าใช่ไหม
It would fill that void in your soul, wouldn't it?
ล่ะ เพื่อจะเติมเต็มช่องว่างในวิญญาณของแก ใช่ ใช่
Buy some beers.
ซื้อเบียร์ไปซะ
That's a good idea.
นั่นแหละเป็นไอเดียที่ดีเต็ม ละ
Get some beers. It's cheap today, so there's
หยิบแต่คราบเบียร์
เอาเบียร์
no reason not to.
วันนี้มันถูกที่สุด ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราไม่ต้องซื้อ
Six pack.
จัดไปสัก6ชุดเลย ไม่แน่อีกสัก2ก็ดีนะ
One
1สำหรับตอนเย็น อีก1สำหรับคืนนี้
more, since there's a special price.
เอาไปเยอะๆเลย เพราะมันราคาลดราคานี่
One or two beers for the morning,
1หรือ 2ป๋องในตอนเช้า
3 packs, right?
3 ป๋อง ใช่ไหม
4.
หรือ4ดี
You know you want,
นายรู้ว่านายต้องการใช่ไหมล่ะ
need more beers, Dwayne.
นายต้องการมากกว่าเดิม นายต้องการเบียร์มากกว่าเดิม เดอะเวน เฮ้ย มืด มืด ไม่เปิดไฟต่ออะ
ภาคจบแล้วไง
เบียร์ มันคราฟหรือมันดาบเบียร์ อย่านะ ให้กูเปิดประตูแบบดีๆอ้าว ตัวกูต้องนั่งแล้วไหม ใช่ เบียร์
มีอีกแล้ว
เบียร์ สรุปไม่ใช่เดอะเว เอ้ย ไม่ใช่ราคันที่ติดเหล้า กูเองเนี่ยแหละที่ติดเหล้า เรื่อย
All right, Sarah, it's time for bed now.
ๆ โอเค ซาร่าได้เวลานอนละ
Daddy?
ป๊าป๋า
I want a story.
ป๊าป๋าเราอยากได้ฟังป๊าป๋าเล่าเรื่อง
I think it would be great if you told her a bedtime story, Dwayne.
ไม่คิดว่าดีกว่านะ ถ้าเธอจะ
Been a while.
เล่านิทานก่อนนอนให้เธอฟังอะเดเวน มันผ่านมาสักพักแล้วนะ แล้วกูไม่คิดจะตอบหน่อยเหรอ
นี่กระดกไม่ยั้งเลย
เออ นี่ก็กระดกเรื่อยๆเลยเดียว
Daddy?
ป๊าป๋า
Are you just going to ignore her?
มึงจะเอาแต่ไม่สนใจเธอเนี่ย นะ
Always ignoring us, glued to your fucking beers. You don't talk, you don't sleep in the bedroom, you don't get out at all, you just don't care, do you?
มึงไม่คิด จะคุยกับกู มึงไม่นอนใน ห้องนอน มึงเอาแต่แดก เบียร์ มึงไม่ได้แคร์อะไรเลยใช่ไหม
จะ ไหลมาเยอะเรื่อยๆเลยฮะ
Why don't you just leave?
ทำไมมึงไม่ออกไปซะ แม่ค่ะ แดกเลยเลยแดกเลยเลยไม่งั้นมันต่อบทสนทนาไม่ได้ ทำไมมึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
Why aren't you like that, Dwayne?
เดเวน
Talk to me.
คุยกับกู
You used to be so good to us.
พวกมึงเคยเป็นคนที่ดีนะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรไหล
เหมือนเลือดเลย
เหมือนเลือดอะเลือดหรือเบียร์วะน่ะ เฮ้ยกระป๋องหนึ่งมันเยอะจังวะ เอาไม่พูดต่อด้วย
พี่ว่ากระป๋องหนึ่งยังดูเยอะกว่าอีแก้วนั่นอีก
เออ <laughs> เยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้เอา
เอา
เอาสำลักเบียร์ เอาสำลักเบียร์อะ อย่าบอกมึงสำลักเบียร์ตายมึงตายอนาถมากนะ
โอ้
<laughs> เยเค เยเค
แล้วก็เป็นหน้ากากโอ้โห
โอ้โห ทอดอ หน้ากาก กดริงอะแดกหน้ากากต่อ <laughs> คายออกมาก็กินเข้าไปไป เอออยู่ๆก็ลุกได้ เว้ยบ้านเปลี่ยนทรงเว้ย ดเวน มึงแดกภาษาอะไรของมึงเนี่ยให้ตีนหนักขนาดเนี้ย ไอ้เฮียกูจะเมาตามมึง ไฟ
เปิดไปแล้วก็เป็นเหมือนเดิมแล้วมั้ง
เฮ้ยเกม error เกมมันขึ้นว่า error
พี่ขึ้นว่า saving อ่ะ
อ้าว
อ่า <chuckles>